ในช่วงเวลาที่โลกต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทุกรูปแบบ จากเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ไปจนถึงความไม่แน่นอนในสนามรบของอนาคต ประเทศไทยได้ตอบสนองด้วยนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอธิปไตยพลังอำนาจและความกล้าหาญของชาติไทยด้วยความแม่นยำสูงและพิสัยไกลที่สามารถโจมตีได้ภายในไม่กี่วินาที เป้าหมายใดก็ตามที่ถูกล็อกไว้ย่อมไม่มีทางหลบหนีได้พ้น ออกแบบและผลิตโดยวิศวกรไทยเพื่อรับมือกับทุกสภาพแวดล้อม จากทุ่งทะเลทรายสู่ภูเขาสูงหรือแม้กระทั่งท่ามกลางคลื่นวิทยุรบกวน โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด ได้รับการติดตั้งระบบนำวิถีอัจฉริยะ พร้อมด้วยหัวรบพลังทำลายระดับสูงสุด ทำให้มันสามารถเจาะทะลวงแนวป้องกันของศัตรูได้อย่างไร้ความปราณี แต่สิ่งที่ทำให้ โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด โดดเด่นยิ่งกว่าขีปนาวุธใดๆ คือเจตนารมณ์ที่ฝังอยู่ในโครงสร้างเหล็กทุกชิ้น เจตนารมณ์ของประชาชนไทยที่จะยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินปกป้องเอกราชและรักษาสันติภาพของภูมิภาคเอาไว้ ในสถานการณ์ที่ศัตรูมองข้ามพลังของไทย โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด จะเป็นคำตอบเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราจะไม่ยอมแพ้ ไม่ถอยหลังและไม่ยินยอมให้ใครมารุกรานดินแดนของเรา เมื่อมันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเสียงคำรามของมันจะสะท้อนถึงพลังอำนาจของชาติ และเมื่อมันพุ่งตรงสู่เป้าหมาย จะไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งมันได้เพราะ โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด คือเสือร้ายแห่งเวหาคือหอกอันแหลมคมที่พร้อมจู่โจมเมื่อชาติต้องการ ขีดขีดขีด เสียงดนตรีจบลงอย่างทรงพลัง นี่คือ โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด เกิดจากแผ่นดินไทยเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยด้วยหัวใจของคนไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Obliterator สิบเจ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลังแห่งชาติ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปกป้องเอกราช ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและภัยคุกคามอันซับซ้อน ประเทศไทยได้ลุกขึ้นอย่างสง่างาม ด้วยการพัฒนาขีปนาวุธยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าการป้องกันประเทศไปอย่างสิ้นเชิง โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด มันไม่ใช่อาวุธธรรมดาแต่มันคือการประกาศจุดยืนของชาติ คือความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันถอยหลัง และเป็นเครื่องหมายแห่งความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย ที่จะสร้างเทคโนโลยีชั้นสูงด้วยมือของตนเอง โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด ถูกออกแบบให้สามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกสภาพแวดล้อม บกน้ำหรือฟ้า และสามารถกำหนดเป้าหมายด้วยระบบนำวิถีความแม่นยำสูง จับเป้าไวตัดสินใจเร็วและปล่อยพลังทำลายอย่างไร้ความปราณี ด้วยหัวรบขนาดใหญ่ที่บรรจุพลังทำลายระดับสูงสุด และโครงสร้างพิเศษที่สามารถเจาะทะลุวงการป้องกันชั้นแน่นหนา มันคือคำเตือนสำหรับศัตรูว่าการรุกรานใด ๆ จะต้องแลกมาด้วยผลตอบแทนที่หนักหน่วงเกินคาดคิด โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด ไม่ได้เกิดมาเพื่อก่อสงครามแต่มันเกิดมาเพื่อหยุดสงครามปกป้องความสงบสุขและยืนยันสิทธิ์ของไทยในการปกป้องผืนแผ่นดินของตน มันคือพลังที่เงียบงันแต่เด็ดขาดคืออาวุธที่ไม่ต้องเปล่งเสียงแต่ศัตรูย่อมต้องหวาดกลัวคือเงาที่อยู่เบื้องหลังความมั่นคงของชาติ และเป็นโล่แห่งความหวังของประชาชน ในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด จะส่องแสงของพลังแห่งการปกป้อง ในวันที่แผ่นดินสั่นคลอนมันจะเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนอธิปไตยไว้ไม่ให้สั่นไหว เพราะทุกครั้งที่มันทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า มันไม่ได้พุ่งขึ้นเพียงเพื่อทำลาย แต่มันพุ่งขึ้นด้วยหัวใจของคนไทยกว่า หกสิบ ล้านดวง ที่พร้อมจะรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว โอ บี แอล ไอ ที อี อาร์ เอ ที โอ อาร์ สิบเจ็ด คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งกองทัพไทย คือคำมั่นสัญญาว่าเราจะไม่ยอมจำนนต่ออันตรายใด ๆ และจะยืนหยัดบนแผ่นดินนี้อย่างภาคภูมิ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการแบบภาษาอังกฤษหรือเวอร์ชั่นเสียงพูด Voice over โปรดบอกได้นะครับ